อยู่ไหนเนี่ย อ๋อโอเค เดี๋ยวไปสีลมคอมเพล็กซ์บ่ายสองเหรอ ได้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 อ๋อ แล้วตอนเย็นต้องอันนี้อีกไหมอ่ะ อืม ได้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 เดี๋ยวรีบเลย แล้วซื้ออะไรเพิ่มอีกอ่ะ แอปเปิลน้ำ ได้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 อืมหิวก็หิว ได้เลยได้เลยได้เลย อืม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 ฮะฮะอืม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 อะไรเหรอ bye bye โอเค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 
การสำลักคือการที่มีสิ่งแปลกปลอมตกลงไปอยู่ในทางเดินหายใจ ทำให้ทางเดินหายใจถูกอุดกั้น ซึ่งสาเหตุอาจจะมาจากการรับประทานอาหาร ฟันปลอมหลุด การบาดเจ็บที่ศีรษะ หรือการควบคุมการกลืนที่ทำได้ไม่ดีพอ การปฐมพยาบาลผู้ที่สำลักจะแบ่งออกเป็นสองกรณีค่ะ กรณีแรกคือผู้ที่สำลักสามารถช่วยเหลือตนเองได้ และกรณีที่สองคือมีผู้ช่วยเหลือ
เริ่มจากให้ผู้ที่สำลักไอแรงๆ เพื่อกระตุ้นให้สิ่งที่อุดกั้นทางเดินหายใจหลุดออกมา หากไอแล้วไม่มีอะไรหลุดออกมาเราจะปฏิบัติดังนี้ค่ะ ยืนกางขาเพื่อความมั่นคง ใช้สามนิ้วของมือข้างที่ถนัด โดยนิ้วกลางจิ้มที่สะดือ นิ้วโป้งจิ้มที่ลิ้นปี่ นิ้วชี้กางออกตั้งฉาก หลักการจำง่ายๆก็คือ กลางดือโป้งปี่ชี้ฉาก หลังจากนั้นใช้มืออีกข้างหนึ่งกำกำปั้น วางทับบริเวณโคนนิ้วชี้ ดึงสามนิ้วออกเพื่อกุมกำปั้น ห้ามขยับเขยื้อนมือแล้วนะคะ ให้ผู้ที่สำลักก้มตัวลงให้มากที่สุด ดันใต้กระบังลมในลักษณะกระตุกมือ เป็นเซต เซตละห้าครั้ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าสิ่งอุดกั้นทางเดินหายใจจะหลุดออกมา
มิ้นเป็นอะไร มิ้นเป็นอะไร ยืนขึ้น ลองไอแรงๆก่อน ออกไหมแรงอีก ไม่ออกใช่ไหมกางขา อินก้มตัวลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 ออกแล้วใช่ไหมคะ ออกแล้วใช่ไหมคะ